นักร้องหนุ่มยัวร์บอยทีเจนะคะที่ได้ออกเอ่ยปากผ่านสื่อว่าไม่ติดใจหลังถูกศิลปินก๊อปปี้โชว์ไปร้องและไม่คิดเก็บค่าลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ หลังจากที่กลายเป็นประเด็นบนโลกโซเชียลนะคะเมื่อแร็ปเปอร์หนุ่มยัวร์บอยทีเจได้โพสต์เดือดหลังถูกศิลปินกลางคืนก๊อปปี้โชว์ก่อนทางศิลปินรายนั้นจะออกมาขอโทษค่ะและล่าสุดทางยัวร์บอยทีเจ ออกมายอมรับค่ะว่าไม่โกรธที่ถูกก๊อปปี้โชว์แค่ตอนตกใจเท่านั้นแถมอีกฝ่ายได้โพสต์ขอโทษแล้วเลยไม่มีปัญหาอะไรแต่หลังจากนี้ถ้าจะนำเพลงไปร้องอยากจะให้ขอกันก่อนและไม่คิดเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ค่ะ
จบไปแล้วครับคือเขาออกมาขอโทษแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรด้วย
สำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนนะคะหรือว่าอุดหนุนสินค้า
ผมไม่ได้โกรธด้วยผมแค
ซื้อพวกที่เป็นหนังสือนะคะหรือว่า souvenir ค่ะกลับไปหรือจะเป็นเสื้อสวยๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจัดมาให้กันหลายแบบเลยในราคา
่ ตกใจผมเป็นคนไม่ซีเรียสเลยผมเจอบ่อยมากครับ ทุกคน ชอบแท็กมาใน IG ตลอดเวลาแต่อันนี้ผมแค่รู้สึกว่า
150บาทนะคะ
มันเยอะไปนิดนึงไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยแค่แบบแค่บอกผมหน่อยว่า
ค่ะอีก 5 นาทีนะคะเราจะได้พบกับ วงดนตรีสุดร็อกสุดมันสุดร็อกใจนะคะจาก Oblivious
พี่ ผมขอเพลงพี่ไปเล่นนะ 5 เพลงเล่นแบบนี้แบบนี้นะแค่บอกแค่บอกแค่นั้นผมไม่มีอะไร
เขารอเราอยู่ด้านในแล้วค่ะไปส่งเสียงกรี๊ดนะคะ